อืม
เสือยิ้มยากของผมไง
ประวัติ วะโฮรัมย์อ่าอย่างนั้นคุณคุณคุณชงมาตั้งแต่เบรกแรกเป็นไงเป็นไงทำไมคุณอยากพูดยังไงทำไม
อืม นึกว่า นึกนึกว่าลืมซะแล้ว
ลืมได้ไงเอ๊ะดีกรีเขาเหรียญทองพาราลิมปิกเกม
เออเจ็ดสมัยอ่ะ
เออประประวัติ วะโฮรัมย์ใช่ไหม
อ่า
เออทำไมทำไม
ก็ต้องบอกว่าจริงๆพี่พี่หวัดเนี่ยเป็นการ comeback ดีกว่า comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
หลังจากที่เอ่อมีปัญหา
อืม
ไม่ได้ไปแข่งขันพาราลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศส
ครับ
นะฮะก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ติดโทษแบนอ่ะหนึ่งปี
อืมครับ
พอติดโทษแบนไปเสร็จเนี่ยแกก็คนที่แบบเคยซ้อมเคยแบบเป็นตำนานเนี่ยคือความผิดอันนั้นอาจจะ เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ
อืม ครับ
นะฮะแต่ว่าก็เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในความผิดนั้นไปก็
อืม
หายไปแต่ว่าตัวแกเองเนี่ยก็ยังรักษาสภาพร่างกาย
ครับ
แม้ว่าจะต้องกลับไปอยู่ที่บ้าน
อืม
ก็ยังได้ปั่นอยู่บนเอ่อลู่ลู่ปั่นอยู่
ยังซ้อมอยู่
ยังซ้อมอยู่รักษาสภาพร่างกายไว้แล้วก็ได้กลับมาแข่งขันในอาเซียนพาราเกมครั้งนี้ฮะ
ครับ อืม
ก็ได้สัมภาษณ์แกแกบอกว่ารู้สึกตื่นเต้น
เป็นไงบ้าง ครับ
เพราะว่าห่างหายไปนานมาก
อืม
แล้วพอกลับมาแข่งขันเนี่ยแข่งในบ้านตัวเองด้วย
อืม
แต่ตื่นเต้นในที่นี้เนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นว่าจะจะแพ้หรือจะสู้ใครไม่ได้นะตื่นเต้นในบรรยากาศที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ๋อคนไม่เคยไม่ได้แข่งอะเนาะอืม
อ่าแล้วพอ อ่าคนไม่ได้แข่งอ่ะกลับมาพอกลับมาเสร็จเนี่ยก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมของพี่หวัดเนี่ยลงแข่งขันสองรายการครับ Wheelchair Racing ที ห้าสิบสี่ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรแล้วก็ ห้าพัน เมตร
ครับ
สองเหรียญทองตามเป้า
ประวัติเนี่ยทีห้าสามไหมเอ้ยเท่าไหร่
ที ทีห้าสี่ ทีห้าสี่
ห้าสี่
นี่เช็คเช็คเช็คมีเช็ครู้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 เตรียมข้อมูลมา
ไม่อันนี้ผิดจริง
เอาเหรอ
ห้าสี่ก็จะเอ่อความพิการก็จะเออดีขึ้นหน่อยใช่ไหม
ฮะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นขาที่แข็งแรงแล้วกันอ่าขาที่แข็งแรงแต่ว่าพี่หวัดเนี่ยแกจะเน้นในระยะยาวครับเพราะว่ารถแกเนี่ยเป็นรถที่เพิ่งได้มาใหม่
ครับแข็งแรงอืม ครับ อืม
รถวีลแชร์พี่หวัดเนี่ยให้ทายคันละเท่าไหร่พี่เจ๋ง
เห็นว่าเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้าน
ล้านสอง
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 ใช่ไหมอืม
รถแข่งขันเนี่ยแต่ว่าจะเป็นทรงที่ถูกตัดมาโดยเฉพาะแล้วก็ถูกออกแบบให้เข้ากับสรีระ
ครับ อืม
ทำให้มีการลู่ลมแล้วก็ยิ่งวิ่งเร็วยิ่งยิ่งพอทำรอบได้เนี่ยก็จะทำได้รอบได้เร็วขึ้นโดยเฉพาะ
ครับ
ห้าพัน ครับแกก็ทำลายสถิติผมจำไม่ได้เลขตรงๆเท่าไหร่น่าจะ
อืม
เก้าจุดสี่หนึ่ง หรือ เก้าจุดสี่สอง เนี่ย
ครับ
ในระยะ ห้าพัน เมตร
อืม
ก็ทุบสถิติอาเซียนพาราเกมกระจุยเลยนะ
ครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่ทำได้เนี่ยน่าจะสูงกว่า เก้าจุดสี่ น่าจะเป็น
อืม
เก้าจุดแปด ผมจำไม่ได้
ครับ
ฮะยังไม่ได้จำข้อมูลไม่ชัดเจนแต่ว่าก็ถือว่าทำลายสถิติแล้วก็แกก็ภูมิใจแกก็บอกว่า เป้าของแกเนี่ยคือการไป แอล เอ อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ที่ที่สหรัฐแล้วก็อาเซียนเอเชียนพาราเกมที่นาโกย่า
ครับ
ฮะก็ถือว่าแกบอกว่าอายุแกก็เยอะแล้วนะ
อืม
ถือว่า
เท่าไหร่
สี่สิบ สี่สิบสี่
โอ้
สี่สิบสี่แต่ยังรักษาสภาพร่างกายได้ขนาดนี้นี่ก็ไม่ธรรมดา
ครับ อืม
ก็เหมือนกับไม่ดื่มไม่สูบตรงรักษาวินัยกินข้าวตรงเวลาเข้านอนตรงเวลามาฝึกซ้อมตลอด
อืม อ๋อเหรอ โอ้โห